อ้าว ช่วงนี้ฮอตฮิตกันมากเลยนะคะ กับเหยื่องานปลานิลล่อน เพราะว่างานกระพงกับ งานเขื่อนเนี่ยเริ่มออกตกกันได้แล้ว ก็ตามมาให้ได้อีกนิดหน่อยนะคะ กับงานปลานิลล่อนของน้าล้อโตนะคะ เป็นงานไม้ ทำทรงเดียวกับเบบี้กิลอนนะคะ แต่ว่าความแข็งแรงทนทานเนี่ยจะ ตอบโจทย์คนไทยมากกว่าด้วยลวดที่หนา และเป็นงานไม้ handmade แกะ สีมาเหมือนลูกปลาเหยื่อหุ้มฟอยล์มาอย่างดีนะคะ นี่ลูกกระตา 3D นะ คางส้มนะคะ เป็นงานไม้2ท่อน เล่นงานกระพงปลาช่อน แล้วก็งานตามโขดหินใช้ได้นะคะ action จะเป็น slow sinking คือค่อยๆจมนะคะ คือง่ายๆก็กิลอนนั่นแหละ แต่กิลอนมันตัวละ590นะคะ ของน้าล้อโตทำมืออย่างดี ขายดีด้วย นี่ก็มาอัปเดตว่าได้มาแค่3สีนะคะ แต่มันก็เป็นสียอดนิยมแหละ คือไม่มีไม่ได้สำหรับงานกระพงนะคะ ดำคาดทองนะคะ ดำเงิน นะแล้วก็ทองดำนะคะ นี่เห็นไหม เนี่ยคืองาน3มิติแบบเทคโนโลยีบ้านเรา คือจะบอกว่าไงเทคโนโลยีของเจแปนก็สู้ของบ้านเราไม่ได้ตรงเนี้ย คือราคาถูกกว่านะคะ มีความวิบวับสวยกว่า แล้วก็ เป็นงานที่ ทำน้ำหนักให้มันหนักเหมาะสมสำหรับ คนไทยนะคะ คือมันไม่เบาเหมือนตัวกิลอนนะกิลอนมันเบาใช่ไหมน้ำหนักเขาอยู่ที่10กรัมนะคะ slow sinking ขนาดเหยื่ออยู่ที่ 6.5 เซนนะคะ ลวดใหญ่ เบ็ดที่แถมมาให้เป็นเบ็ด 3x นะคะ ก็กระพงไซส์ 3-4 โลสบายๆ แต่ถ้าเกิดเราจะไปเล่นใหญ่กว่านั้นเนี่ย เปลี่ยนก็ได้นะคะ หรือว่ามันก็ราคารับได้นะ ราคาเดิมนะคะ 245 บาท EMS ครั้งละ 40 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้น เลือกสีมาได้เลยนะคะ ทองดำ เงินดำนะคะ ไอ้นี่อะไรอ่ะ ไม่มีคาดเนาะ ก็สั่งมาว่าเป็นสีทองไม่มีคาดเกล็ดละกันนะคะ จะได้ไม่งง เพราะว่าสีมันเป็นงาน handmade อ่ะ ก็เขาจะพยายามทำสีคุมโทนมาให้มันเหมือนลูกปลานิลนะคะ พัฒนาเกรดมาเรื่อยๆ มันก็จะสวยขึ้นเรื่อยๆ ดูความวิบวับของเนื้องานนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ หนูว่าหนูเคยรีวิวความการใช้งานไปเยอะแล้วนะคะ กับงานกระพง นู่นดูดิ เนี่ย วิบวับวิบวับนะคะ วิบวับไปเลยนะคะ เวลา เราตีเหยื่อลงไปใช่ไหมเหยื่อมันจะตกมาอย่างนี้ แล้วมันจะลงตรงๆ เวลาเราจูงหน้ามามันก็จะมาอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่โอ้หัวลงดิ่งอย่างนี้นะคะ หัวลงดิ่งอย่างเงี้ย มันได้แค่ action เดียวคือ jerk พอเรา jerk เนี่ยมันก็จะทำให้ตาเบ็ดไปพัน ไอ้นี่ด้วยนะคะแต่ของน้าล้อโตเนี่ยเขาจะลงตรงๆนะคะเวลาเราโยนลงสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะลงอย่างนี้ หน้าลงนิดเดียวนะคะไม่ใช่ทิ้งดิ่งแบบนี้ถ้าทิ้งดิ่งแบบนี้จะเป็นพวกเหยื่อโรงงานนะคะเหยื่อโรงงานมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่ามันจะทำให้โอกาสที่เวลาเรา jerk แล้วเนี่ย สายของ เบ็ดเราอะตรงนี้ใช่ไหมคะเวลาเรากระตุกปุ๊บเหยื่อเขาพุ่งขึ้นมาปุ๊บไอเนี่ยชอบไปพัน นะชอบไปพันสายหน้านะคะแล้วก็ทำให้ action เหยื่อไม่ได้นะเสียจังหวะนั่นเองนะคะก็ถ้าถามหนูว่าเขาก็เป็นคนตกปลา ทำเหยื่อมาเพื่อคนไทยนะคะพัฒนาเหยื่อมาก็หลายรอบแล้วอันนี้ก็จะเป็นรอบที่เขาเรียกว่าอะไรอะ โมที่นิยมที่สุดนะคะ ถามว่ามีโอกาสที่ข้อต่อจะหักไหมก็มีอยู่นะสำหรับคนที่ใช้กันแบบ โหดๆนะคะไปเล่นงาน กระพงแบบบุฟเฟ่บ่อยๆนะคะก็ถ้าถามหนูว่าถ้าได้สัก70-80 ตัวปลากระพงแล้วเหยื่อหักหนูก็ไม่ซีเรียสหรอกเอาไปเถอะ นะคะเอาไปเถอะแต่ความแข็งแรงมันสูงอยู่นะคะ นี่มีลายเซ็นทุกตัวนะคะหลังดำสีปลานิลนั่นแหละคือที่เขาพยายามทำสีลูกปลาเพราะว่าปลาบ้านเราอ่ะมันจะกินลูกปลานิล กินปลาเล็กเป็นอาหารใช่ไหมเขาก็จะต้องออกแบบมาให้มันตอบโจทย์นะคะเวลาเราไปเจอพวกสีเหยื่อญี่ปุ่นอ่ะมันจะขัดใจตรงที่ว่าปลาบ้านเราอ่ะมันไม่ค่อยกินสี สดๆแล้วมันระแวงเนาะมันก็จะมากินพวกสีอย่างเงี้ยแหละสีดำๆนะคะ เหมือนมาก บ่อบางบ่อที่เขาสาดเหยื่อแบบชิ้นปลานะคะ ใช้อย่างนี้นะคะแล้วทอยเหยื่อแนวนอนทอยไปเลยทอยข้างไปเลยนะคะพอเหยื่อมันตกถึงน้ำปุ๊บมันจะเริ่มตั้งแล้วปล่อยจมลงไปสักพักหนึ่งนะคะส่วนใหญ่ถ้าปลา แบบบ่อทั่วไปนะคะกินแน่นอนแต่ถ้าเป็นปลาธรรมชาติอะแนะนำให้ตีลงไปแล้วปล่อยจมไปสักระยะหนึ่งคือเราต้องดูนะว่าน้ำมันลึกไหมนะคะ ถ้ามันลึกอยู่ประมาณ3เมตรอย่างเงี้ยให้ปล่อยจมลงไปประมาณเมตรหนึ่งนับเอาก็ได้1 ถึง 5อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กอพอเรากอมันก็จะมาตาม ระดับที่เราต้องการนะคะมันคล้ายๆลาพาร่า X Lab แหละคือนับได้ คล้ายๆลาพาร่าเขาดาว นับได้ นะคะมันก็จะเป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อ ตอบโจทย์เหยื่อคนไทยเพื่อคนไทยนะคะตัวละ245 บาทอันนี้ก็มาอัปเดตนิดหน่อยมาแค่สีละ20ตัวเท่านั้นนะคะไม่เยอะไม่เยอะถ้าถามหนูว่า สีพวกนี้มีไปใช้ได้อยู่แล้วทั่วไปนะคะถ้ายังไม่เคยมีแนะนำสีนี้เป็นสีแรกก่อนถ้าปลาเริ่มเคี่ยวมากๆบอกกระพงปลาเคี่ยวเนี่ยให้เอาสีเงินดำนะคะบางคนไปถึงเนี่ยไปเอาสีดำแต้มเพิ่มอีกต่างหากนะให้ขีดมันใหญ่ๆนะคะ ส่วนสีนี้ก็จะไปทางพวกปลากระสูบไปเยอะเนี่ยถ้าสายเขื่อนอาจจะสั่งหนูกันเยอะนะคะ นี่ โอเค ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะกับเหยื่องาน handmade นะคะสวยๆจากน้าล้อโตนะคะ